ฟีดข่าวออนไลน์ จัดอันดับ 10 ขายตรงดาวรุ่งมาแรงของไทย ประจำปี 2565 ส่วนค่ายไหนที่กระแสมาแรงจนถูกยกให้เป็นขายตรงดาวรุ่ง 10 อันดับแรกของไทย ไปติดตามกันเลยครับ อันดับ 1 แซฟ888 ในปี 2564 ที่ผ่านมา ค่ายแซฟ888 ของคุณชานนท์คณินพัฒนพิมพ์ ประธานกรรมการต้องบอกว่าแรงไม่ตก เพราะตั้งแต่ต้นปี ยันปลายปี กระแสมาแรงอย่างต่อเนื่อง ยิ่งการได้ผู้นำที่มีชื่อเสียงระดับแถวหน้าของประเทศ ทั้งแห่แหนและตบเท้าเข้ามาร่วมทัพกันอย่างเนืองแน่น ชนิดหัวบันไดไม่แห้งกันเลยทีเดียว นอกจากนี้แซฟ888 ยังได้เปิดศูนย์สาขาเพิ่มอีกหนึ่งแห่งที่สำเพ็ง 2 เพื่อรองรับกับการเติบโตของนักธุรกิจ โดยเฉพาะในแถบฝั่งธนและพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อเดินทางเข้ามาใช้บริการได้สะดวกสบายกันมากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นในปี 2564 ที่ผ่านมาแซฟ888 ยังได้ขยายศูนย์กระจายสินค้าหรือ DC ไปแล้วมากกว่า 150 แห่งทั่วประเทศ ปัจจัยที่ทำให้กระแสความร้อนแรงของแซฟ888 ตั้งแต่ต้นปี 2563 ไปจนถึง 2564 ด้วยวิสัยทัศน์และ mission ของคุณชานนท์คณิน ภายใต้สโลแกนที่ว่าช่วยทุกคนให้รวย ช่วยคนป่วยให้หาย เมื่อผสมผสานกับทฤษฎีร่ม ยิ่งทำให้แซฟ888 ต้องประกาศขยับเป้าหมายจากต้นปี 2564 ที่ 1,000 ล้านบาทมาเป็น 5,000 ล้านบาท โดยในปี 2564 แซฟ888 ได้ช่วยให้นักธุรกิจที่มีรายได้รวมเกินหลักล้านมากกว่า 100 รหัส และผู้นำที่มีรายได้รวมหลักล้านบาทต่อเดือนกว่า 10 รหัส ในปี 2565 แซฟ888 ต้องเรียกว่าเป็นปีทองของค่ายแห่งนี้เลยก็ว่าได้เพราะบอสใหญ่ประกาศเป้าหมายยอดขายปี 2565 ที่ 10,000 ล้านบาท ด้วยกลยุทธ์การตลาดที่จัดหนักจัดเต็ม รับปีเสือทองกันไปเลย เช่น โครงการแซฟคลับสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป เพื่อช่วยให้ผู้กลุ่มสูงอายุมีสุขภาพที่ดี และมีรายได้เลี้ยงดูตนเองได้ด้วย ซึ่งคาดว่าจะเขย่าตลาดวงการขายตรงเมืองไทยกันเลยทีเดียว หรือโปรโมชั่นแจกรถเบนซ์โตโยต้าและอื่นๆอีกมากมาย ให้กับศูนย์ DC แซฟ888 ที่ทำเป้าได้ชนิดไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องผ่อนทำครบเงื่อนไขโอนเปลี่ยนชื่อให้เลย นอกจากนี้ยังเตรียมทยอยปล่อยหมัดเด็ดออกมาอย่างต่อเนื่อง ชนิดที่ว่าเปิดตัวกันไปแล้วต้องเรียกเสียงฮือฮาให้กับคนในวงการธุรกิจขายตรงกันเลยทีเดียว ส่วนจะมีอะไรกันบ้างนั้น ต้องติดตามกันให้ดี แต่ที่แน่ๆ ปลายปีนี้แซฟ888 จะก้าวไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ 10,000 ล้านบาท ได้หรือไม่ปลายปีนี้มารุ้นกันครับ